สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของประเทศหนึ่งในแอฟริกาตะวันตกกัน ประเทศกีนีครับ ที่เขาบอกกันว่าเป็นดินแดนแห่งขุมทรัพย์ แต่ก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งที่น่าค้นหามากๆเลยครับ เคยหยิบกระป๋องเครื่องดื่มขึ้นมาแล้วสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะไอ้เจ้าอลูมิเนียมที่ใช้ทำกระป๋องเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันนะ เชื่อไหมครับว่าเรื่องราวของมันเนี่ยอาจจะเริ่มต้นไกลถึงทวีปแอฟริกาตะวันตกเลย และวันนี้แหละครับเราจะไปดูกันว่าที่ไหนกันแน่ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ขุมทรัพย์แห่งแอฟริกาตะวันตก ประเทศที่เรากำลังพูดถึงนี่ก็คือ สาธารณรัฐกีนีนั่นเองครับ เป็นประเทศที่อยู่ตรงชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกในแอฟริกาตะวันตกเลย มีเมืองหลวงชื่อว่าโคนาครีครับ ที่พีคไปกว่านั้นก็คือกินีเนี่ยได้รับฉายาว่าเรื่องอื้อฉาวทางธรณีวิทยาของโลกเลยนะครับ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ คือคำนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าใต้ผืนดินของประเทศนี้ มันมีทรัพยากรธรรมชาติซ่อนอยู่แบบมหาศาลจริง ๆ และนี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่เห็นในชาร์ตนี่คือปริมาณแร่บอกไซต์สำรอง ซึ่งกินีเนี่ยมีเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย แล้วแร่บอกไซต์นี่แหละครับคือวัตถุดิบหลักที่เอาไปทำอลูมิเนียม ใช่ครับอลูมิเนียมที่ทำกระป๋องที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน ความร่ำรวยของกินีไม่ได้มีแค่บอกไซต์นะครับ โอ้โห ที่นี่ยังมีทั้งแร่เหล็กเกรดพรีเมียมเลยนะ มีทองคำมีเพชร แล้วยังไม่หมดนะครับ ยังมีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ซึ่งแปลว่ามีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำได้อีกเพียบเลยครับ เอาล่ะครับ พอเรารู้เรื่องขุมทรัพย์กันไปแล้ว เราไปดูกันต่อในส่วนที่ สอง ดีกว่า ไปทำความรู้จักกับผืนดินและผู้คนของประเทศที่โคตรรวยทรัพยากรแห่งนี้กัน ภูมิประเทศของกินีนี่ต้องบอกว่าหลากหลายสุดๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ที่นี่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญสำคัญของภูมิภาคถึง สาม สายเลยนะ ทั้งไนเจอร์ แกมเบีย แล้วก็เซเนกัล แล้วก็ยังมีเทือกเขาสูงอย่างภูเขานิมบา ที่สวยจนได้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกเลยด้วย แถมยังมีป่าฝนเขตร้อน แล้วก็แนวชายฝั่งแอตแลนติกอีก ครบเครื่องมากครับ และบนผืนดินที่หลากหลายขนาดนี้เนี่ยก็เป็นบ้านของคนประมาณ สิบสี่ ล้านคนครับ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดประมาณปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และใน สิบสี่ ล้านคนนี้ก็ประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายมากๆเลยครับ โดย สาม กลุ่มหลักๆ ก็คือ ฟูลา มาลินเก แล้วก็ซูซู ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละกลุ่มก็มีภาษาและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองหมดเลย มันเลยทำให้ประเทศนี้เนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงมากๆครับ และจากตรงนี้แหละครับ เรื่องราวจะเริ่มพลิกผันไปสู่ประเด็นที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความขัดแย้งที่มันน่าคิดมากๆ ระหว่างทรัพยากรที่ประเทศนี้มี กับความเป็นจริงที่ประชาชนเขาต้องเจอ โอเค เราย้ำกันอีกทีนะครับ เราเห็นแล้วว่ากินีเนี่ยเป็นผู้นำระดับโลกเรื่องแร่บอกไซต์เลย มีแร่เหล็กคุณภาพดีเยี่ยม มีทองคำมีเพชรอีกเพียบ คือถ้าพูดกันตรงๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่รวยทรัพยากรแบบสุดๆ ไปเลย แต่ในความเป็นจริง รายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรกลับอยู่ที่แค่ประมาณ พันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อปีเท่านั้นเองครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ โห ต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับความมั่งคั่งของทรัพยากรที่อยู่ใต้เท้าของพวกเขา มันเลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาครับว่า ในเมื่อมีขุมทรัพย์อยู่ใต้ดินมหาศาลขนาดนี้ แล้วทำไมทำไมมันถึงเกิดช่องว่างที่ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้ คำตอบส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ทางการเมืองครับ คือนับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าห้าแปด เนี่ย กินีต้องเจอกับความไม่มั่นคงทางการเมืองมาตลอดเลย ล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆ จนล่าสุดก็เกิดรัฐประหารขึ้นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันณปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ประเทศกินีก็ยังอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารชั่วคราวนำโดยพันเอกมามีดีดุมบุยา คือไอ้ความไม่มั่นคงทางการเมืองที่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนการเปิดประตูให้เกิดการคอร์รัปชัน มันขัดขวางการลงทุนใหญ่ ๆ ที่จำเป็น แล้วสุดท้ายผลประโยชน์มหาศาลจากทรัพยากรมันก็ไม่เคยถูกส่งไปถึงมือประชาชนจริง ๆ สักที แต่ถึงแม้จะต้องเจอกับความท้าทายหนักหนาขนาดนี้นะครับ เรื่องราวของกินีก็ไม่ได้มีแค่ด้านมืดอย่างเดียว เราจะไปดูอีกด้านหนึ่งกันครับ นั่นก็คือวัฒนธรรมที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาและความหวังของผู้คน ถ้าจะพูดถึงหัวใจของกินีจริงๆ เนี่ย มันก็คือวัฒนธรรมของพวกเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีจากกลองที่เรียกว่าเจมเบ้ที่ดังไปทั่วโลกเลยนะ หรือจะเป็นอาหารอร่อยๆ อย่างปูเลยัสซ่า หรือข้าวผัดสูตรเฉพาะที่เรียกว่ารีกลาส และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความภาคภูมิใจในทีมฟุตบอลชาติของเขา ที่มีฉายาว่าซิลี่เนชั่นแนลครับ มันมีคำกล่าวที่ว่าวัฒนธรรมของชาติเนี่ยมันอยู่ในหัวใจและจิตวิญญาณของผู้คน ซึ่งสำหรับชาวกีนีแล้วคำพูดนี้มันจริงมากๆครับ มันสะท้อนความเข้มแข็งและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของพวกเขาได้ดีจริง และสุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะขอทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ครับ ปรากฏการณ์ที่ประเทศรวยทรัพยากร แต่ประชาชนกลับยากจนแบบนี้เนี่ย เขามักจะเรียกกันว่าคำสาปแห่งทรัพยากรคำถามก็คือ กินีจะสามารถเปลี่ยนคำสาปที่ว่านี้ ให้กลายเป็นพรสำหรับประชาชนทุกคนได้จริง ๆ หรือไม่ นี่แหละครับ คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดสำหรับอนาคตของประเทศนี้